ร่วมล่าการ์ดผู้เล่นที่คุณชื่นชอบลิขสิทธิ์แท้จาก เอ็น บี เอ จะสะสมหรือเก็งกำไรในอนาคตก็คุ้ม มีกล่องให้เลือกมากมายลุ้นการ์ดใบพิเศษลวดลายต่างๆ รวมไปถึงสีพิเศษหายาก ลุ้นใบ run เลขที่ไม่กี่ใบในโลกนี้ และลายเซ็นซูเปอร์สตาร์พิเศษสำหรับ ยี่สิบสาม Mania ถึง สอง โปรโมชั่น โปรแรกเพียงแคปหน้าจอนี้รับส่วนลดทันที ห้าเปอร์เซ็นต์โปรที่ สอง ทุกการสั่งซื้อรับสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลการ์ดฟรี หนึ่ง กล่อง ตามล่าได้แล้วที่ Card Hunter สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ยี่สิบสาม Mania วันนี้เราทั้งสองคนแอดมินตุกแอดมินเอก็มาอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ติดตามชม recap ของเกมเมื่อวานทุกคู่เลยนะคะ รวมไปถึงข่าวข่าวรอบๆลีก ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วก็ขอ sub ด้วยค่ะ
เรามาเริ่มที่คู่แรกนะครับเป็นการต่อสู้ของ สอง ยอดทีม แต่ทั้ง สอง ยอดทีมนี้เนี่ยกำลังเจอปัญหาการบาดเจ็บนะครับแล้วก็เจอไวรัสโควิด สิบเก้า เล่นงาน Milwaukee Bucks เดินทางไปเยือน Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์ส ครับเมื่อวานนี้ถือเป็นการแข่งขันแบบ สอง วันติดนะครับของ Sixers ทั้ง สอง ทีมขาดผู้เล่นตัวหลักเพียบเลยนะครับแต่ทาง Sixers เนี่ยถือว่าหนักกว่า เพราะว่าทีมของพวกเขาเนี่ยขาดทั้งโจเอมบีดขาดทั้งโทเบียสแฮร์ริสขาดทั้งไทริสแม็กซี่แล้วก็ยังมาเจออาการบาดเจ็บของเซธเคอรีอีกในส่วนของเบนซิมมอนส์ไม่ต้องไปพูดถึงเขาครับตอนนี้ยังไม่มีข่าวเลยว่าจะกลับมาลงสนามทำแกงกันในนามของ Sixers เมื่อไหร่ในส่วนของ Milwaukee Bucks เนี่ยแม้ว่าพวกเขาเนี่ยยังขาดคริสมิดเดิลตันนะครับอยู่ในโควิด สิบเก้า Protocol แล้วก็บรูคโลเปสยังมีอาการเจ็บหลังอยู่ แต่ตราบใดที่ยังมีพญากวางยานิสอันเทโตคุมโปกับจรูฮอลิเดย์เนี่ยก็ยังถือว่าทีมของพวกเขาได้เปรียบนะครับเปิดเกมมาทั้ง สอง ทีมเนี่ยถือว่าต่อสู้กันได้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะ Sixers ที่ได้ไทริสแม็กซี่ครับเมื่อวานกดไปถึง สามสิบเอ็ด แต้มเป็นคนคอยทำแต้มหลักให้กับทีม Sixers เลยนะครับในเกมเมื่อวานแล้วก็ยังมีอย่างอังเดรดรามอนเมื่อวานถือเป็นเกมที่ สอง ติดต่อกันแล้วนะครับที่เขาสามารถทำ rebound ได้ระดับแตะ ยี่สิบ ครั้งครับถือว่าเยอะมากๆลงมาแทนโจเอมบีดได้เป็นอย่างดี ในส่วนของทัพสำรองนะครับทีมของพวกเขาก็ยังมีอย่างจอชนีเอียงครับนี่ก็ยังทำผลงานของตัวเองได้เป็นอย่างดี แต่เมื่อวานต้องยอมจริงๆครับพญากวางนี่เข้ามาเทคโอเวอร์เกมจริงๆ กดไปถึง สามสิบเอ็ด แต้มกับ สิบหก rebound นะครับโอ้โหการทะลวงห่วงของเขายังคงร้ายกาจเหลือเกิน และก็ได้เกรแซนแอลเลนครับนี่ก็ยิง สาม คะแนนดีเหลือเกินร่วมกับบ๊อบบี้พอร์ติสเมื่อวานยิงจังหวะสำคัญสำคัญให้กับมิลวอกกี้บัคส์หลายต่อหลายครั้งเลยนะครับก็เลยทำให้งานของยานิสอันเทโตคุมโปเนี่ยเบาลง พวกเขาสามารถปิด job เอาชัยชนะไปได้ครับแต่ชัยชนะเมื่อวานเนี่ยถือเป็นการคว้าชัยชนะเพียงเกมที่ สองเท่านั้นนะครับจาก เจ็ด เกมหลังสุดผลงานของมิลวอกกี้บัคส์ในภาพรวมทั้งหมดยังไม่ค่อยดี แต่ก็เชื่อว่าน่าจะดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในยามที่พวกเขาได้ตัวหลักๆเนี่ยกลับมาครบๆนะครับและชัยชนะเมื่อวานนะครับทำให้มิลวอกกี้บัคส์ในช่วง หก เกมหลังสุดที่พวกเขาเจอกับ Sixers เนี่ยกวาดเรียบเลยนะครับชนะ หก เกมเลย แต่มันก็พูดยากนะครับในเกมเมื่อวานเนี่ยวัดอะไรแทบไม่ค่อยจะได้เลยครับเพราะว่าทั้ง สอง ทีมนี้เนี่ยยังไม่เต็มสูบแต่ไม่ต้องห่วงนะครับพวกเขายังเจอกันอีก สอง ครั้งครับในฤดูกาลที่เหลืออยู่ หวังว่าตอนนั้นเนี่ยจะอยู่กันค ครบๆนะครับแฟนๆอย่างพวกเราจะได้ดูกันแบบสนุกๆเลยครับ
เราไปต่อที่ Atlanta Hawks เดินทางไปเยือนยูทาห์ jazz ค่ะ ทั้งคู่เนี่ยเพิ่งเจอกันไม่ถึงอาทิตย์นะคะ แล้วก็เป็น Atlanta Hawks ค่ะที่แพ้คาบ้าน และก่อนทำการแข่งขันเนี่ยพวกเขาก็แพ้มา สี่ เกมติดแล้วค่ะ ดังนั้นเนี่ยเขาต้องการชัยชนะเป็นอย่างยิ่ง เปิดเกมมาก็ดูเหมือนว่าจะทำได้ดีนะคะนำโดยเทรยังแล้วก็เควินเฮอร์เรอร์แต่ยูทาห์ jazz เนี่ยเหนียวแค่ไหนในบ้านเพื่อนๆก็รู้ดีค่ะ พวกเขานำห่างไปในช่วง quarter ที่ สอง นะคะ ได้การทำแต้มโดยโดนแวนมิเชลบอกดานแล้วก็จอร์แดนคลาร์กสันค่ะ ส่วนเกมรับเนี่ยก็ได้รูดี้โกแบร์แล้วก็ลอยส์โอนิลแอตแลนตาฮอคส์ไล่ยังไงก็ไล่ไม่ทันค่ะทั้งเทรยังแล้วก็เควินเฮอร์เรอร์เนี่ยไม่มีสักแต้มเลยในช่วง quarter ที่ สี่ แบบนี้ก็ทำให้พวกเขาค่ะแพ้เป็นเกมที่ ห้า ติดต่อกัน สร้างความไม่พอใจให้กับแฟนๆทีมเป็นอย่างยิ่งนะคะ เพราะว่าผลงานของพวกเขาเนี่ยต่ำกว่าที่คาดหวังไว้เทรยัง turnover ไปถึง หก ครั้งค่ะถือว่าเป็นครั้งที่ สาม ในรอบ หก เกมหลังสุดเขาต้องดีกว่านี้ค่ะ
ขอเสริมแอดมินตูนเรื่องยูทาห์ jazz นิดนึงนะครับนั่นคือการยิงลูกโทษของเขาครับอยากจะให้เพื่อนๆมองลึกลงไปเกมเมื่อวานเนี่ยถือว่าเป็นครั้งที่เจ็ดนะครับจากสิบเอ็ดเกมหลังสุดครับที่พวกเขามีการยิงภาพรวมนะครับการยิงลูกโทษในภาพรวมเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับจะมีเพียงแค่รูดี้โกแบร์คนเดียวที่ยิงลูกโทษไม่ค่อยดีการยิงลูกโทษเนี่ยถือว่ามีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับโดยเฉพาะในช่วงเพลย์ออฟการที่ยูทาห์ jazz ทำได้แบบนี้เนี่ยถือว่าเป็นทีมที่น่ากลัวมากๆครับเราไปต่อที่คู่ต่อไปนะครับ Portland Trail Blazers ครับเดินทางไปเยือน แอล เอ Clippers ทั้งสองทีมนี้เนี่ยเจอกันเป็นครั้งที่สามแล้วนะครับจากสี่เกมที่ทั้งคู่จะต้องเจอกันสองเกมแรกเนี่ยนะผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะแต่เกมเมื่อวานครับเปิดเกมมาเนี่ย Portland Trail Blazers ทำได้ดีกว่าเกมดำเนินไปเรื่อยๆ แอล เอ Clippers ค่อยๆไล่ขึ้นมาครับแล้วก็ครองเกมได้ดีพวกเขาเป็นฝ่ายนำซะส่วนมากนะครับแม้ว่า Paul george ตัวทำแต้มหลักของทีมเนี่ยจะเจอปัญหาการฟาวก็ตามแต่เมื่อวานได้นิโคลัสบาทูมครับเจอกับทีมเก่าอย่าง Portland Trail Blazers เมื่อวานแม่นเหลือเกินกดสามคะแนนไปถึงหกลูกด้วยการยิงระดับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ธรรมดานะครับโอ้โหยิงสามคะแนนระดับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขนาดนี้เท่านั้นยังไม่พอยังมีเรจจี้แจ็กสันอีกครับทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยก้าวขึ้นมาช่วยใน Paul george นะครับและสุดท้ายนะครับก็เป็น Paul george ครับร่วมด้วยช่วยกัน run ทำแต้มนะครับให้ แอล เอ Clippers เนี่ยเอาชนะ Portland Trail Blazers ไปได้ Paul george ฤดูกาลจนถึงตอนนี้นะครับเขาคือ top ห้า ในการทำแต้มของฤดูกาลถ้าเกิดทำผลงานได้แบบนี้นะครับตั้งแต่ตอนที่ Kawhi เลเนอร์ดยังสมบูรณ์อยู่เนี่ยโหดีไม่ดี แอล เอ Clippers อาจจะเป็นแชมป์ไปแล้วก็ได้นะครับใครจะรู้และก็ไม่ใช่แค่การทำแต้มอย่างเดียวนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆลองดูผลงานของ Paul george เนี่ยตั้งแต่เปิดมาจนถึงตอนนี้เนี่ยนะครับสุดยอดเหลือเกินเป็นคนแบกทีมนะครับให้ แอล เอ Clippers ค่อยๆเข้าที่มากขึ้นเรื่อยๆการ rebound ของเขาอยู่ที่ แปดจุดสาม การ assist อยู่ที่ ห้าจุดสี่ การ steal อยู่ที่ สองจุดห้า ทั้งสามอย่างนี้นะครับมันจะเป็น rebound assist แล้วก็ขโมยเนี่ยมากที่สุดในชีวิตการเล่น เอ็น บี เอ ของตัว Paul George เองนะครับและด้วยชัยชนะเมื่อวานครับก็เลยทำให้ แอล เอ Clippers เนี่ยชนะเป็นเกมที่ห้าติดต่อกันแล้วนะครับตอนนี้ผลงานของพวกเขาเนี่ยถือว่าเข้าที่มากขึ้นเรื่อยๆจริงๆครับ
เมื่อวานนี้ค่ะพอพูดถึงเดนเวอร์นักเก็ตเนี่ยทุกคนก็จะพูดถึงการที่ เอ็น บี เอ ลงโทษนิโคลาโยคิชแต่นักกีฬาอีกคนหนึ่งค่ะที่น่ากังวลมากของทีมเดนเวอร์นักเก็ตนั่นก็คือไมเคิลพอร์เตอร์จูเนียร์ที่มีอาการเจ็บหลังและก็ยังไม่รู้เลยนะคะว่าจะสามารถกลับมาลงทำการแข่งขันได้เมื่อไหร่ ก่อนหน้านี้ค่ะเขาเคยเข้ารับการผ่าตัดรักษาอาการเจ็บหลังของเขาในช่วงการ draft เข้าสู่ เอ็น บี เอ ถึง สอง ครั้ง ทางทีมเนี่ยต้องทำการตรวจสอบให้ละเอียดแล้วก็รักษาอย่างดีที่สุดเลยนะคะ
อืม
เพราะว่าเพิ่งมอบสัญญามหาศาลค่ะ ห้า ปี max contract ยี่สิ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านเหรียญ ไม่มีทั้งจูมาล เมอร์รี่ค่ะ แล้วก็ไม่รู้เลยว่าไมเคิลพอร์เตอร์จูเนียร์เนี่ยจะสามารถกลับมาลงทำการแข่งขันได้เมื่อไหร่ งานหนักเลยค่ะ นิโคลาโยคิช
พอพูดถึงอาการบาดเจ็บนะครับเราไปอัปเดตอาการบาดเจ็บของ แอล เอ Clippers กันสักหน่อยครับ Kawhi เลเนอร์ดครับที่ฟื้นฟูจากอาการบาดเจ็บเอ็นไขว้หน้าเข่าขวาฉีกบางส่วนทางทีมได้ออกมาบอกแล้วนะครับว่าตอนนี้เนี่ย Kawhi เลเนอร์ดสามารถกลับมาทำการยิงเบาๆได้แล้วนะครับมีการซ้อมยิงเบาๆไปเรื่อยๆครับนี่ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีมากๆเพราะว่าตัวของ Kawhi เนี่ยมีโอกาสนะครับที่จะกลับมาลงสนามทำการแข่งขันก่อนที่ฤดูกาลปกติจะสิ้นสุดลงถ้าเกิดเป็นแบบนั้นจริงๆเนี่ยแล้วผลงานของ แอล เอ Clippers ยังคงเข้าที่แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผลงานของ Paul George ยังคงสุดยอดแบบนี้เนี่ยดีไม่ดี แอล เอ Clippers เนี่ยอาจจะเป็นทีมม้ามืดในฝั่งตะวันตกอีกหนึ่งทีมก็เป็นไปได้นะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับในส่วนของมาคัสมอริสครับที่มีอาการบาดเจ็บเข่านะครับในฤดูกาลนี้เนี่ยเพิ่งลงสนามทำการแข่งขันได้แค่สองเกมเท่านั้นทางทีมก็ออกมาบอกนะครับว่าไม่เกิน หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ข้างหน้าครับตัวของมาคัสมอริสน่าจะสามารถกลับมาลงสนามทำการแข่งขันช่วยทีมได้ตัวของมาคัสมอริสเองเนี่ยถือว่าเป็นกำลังสำคัญอีกหนึ่งคนนะครับของ แอล เอ Clippers ครับ
เราไปต่อกันที่ Kyrie เออร์วิงกันซะหน่อยนะคะ จนถึงตอนนี้บัดนี้ข่าวของเขายังเงียบเลยนะคะ ยังไม่มีทีท่าว่าจะฉีดวัคซีนใดๆทั้งสิ้น แต่ที่มาพูดถึงในวันนี้ค่ะ เพราะว่ามีกระแสข่าวว่าเราเนี่ยอาจจะได้เห็นเขาลงทำการแข่งขันงานในการแข่งขัน All Star ถ้าหากว่าได้รับการโหวตในท้ายที่สุด การแข่งขัน All Star ในปีหน้าเนี่ยนะคะ จะจัดขึ้นที่คลีฟแลนด์ค่ะ ซึ่งเป็นทีมเก่าที่ Kyrie เออร์วิงร่วมคว้าแชมป์กับเลบรอนเจมส์และการโหวต
อืม
All Star เนี่ยค่ะก็จะเป็นผลโหวตจากแฟนๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นักกีฬาด้วยกันอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สื่อ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในส่วนของทัพสำรองค่ะก็จะเป็นโค้ชแต่ละทีมเนี่ยนะคะโหวตเลือกค่ะ แล้วถ้าเกิดมีนักกีฬาบาดเจ็บค่ะ ก็จะเป็น commissioner อย่างอดัมซิลเวอร์ที่จะเลือกนักกีฬาเข้ามาแทน เรามารอลุ้นกันค่ะ ว่าจะเป็นไปได้ไหมสำหรับ Kyrie เออร์วิง
และก็ต้องขออภัยเพื่อนๆนะครับก่อนหน้านี้วันอังคารครับพวกเราสองคนลืมธรรมเนียมครับเพราะว่ายุ่งหลายอย่างเหลือเกินนั่นคือรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นะครับวันที่ หนึ่งถึงเจ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาเป็นสัปดาห์ที่สามของทาง เอ็น บี เอ ในฝั่งตะวันออกนะครับได้แก่จาเรตอาเลนของ Cleveland Cavaliers ครับผลงานร้อนแรงเหลือเกินเขานำทีมนะครับชนะสี่เกมรวดเลยนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมากับผลงานนะครับ ยี่สิบจุดห้า แต้ม สิบหกจุดสาม rebound field goal หกสิบสามจุดสามเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าเป็นผู้เล่นที่มีการทำแต้มเฉลี่ยเกิน ยี่สิบ แต้มขึ้นไปด้วย field goal ที่สูงที่สุดนะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาของนักกีฬาบาส เอ็น บี เอ เลยการคว้ารางวัลครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกในชีวิตการเล่นของจาเรตอาเลนเองแล้วก็ถือว่าเป็นคนแรกนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ครั้งสุดท้ายนะครับที่ Cleveland Cavaliers มีผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นั่นคือเลบรอนเจมส์จากวันนั้นจนถึงวันนี้ครับก็มาเป็นจาเรตอาเลนในส่วนของฝั่งตะวันตกนะครับนั่นก็คือ Paul george ของ แอล เอ Clippers ครับนี่ก็ผลงานยอดเยี่ยมเหลือเกินเขานำทีม แอล เอ Clippers ครับชนะสี่เกมรวดเช่นเดียวกันด้วยผลงานนะครับ ยี่สิบหกจุดสาม แต้ม แปดจุดแปด rebound เจ็ดจุดสาม แอสซิสต์นี่เป็นการคว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ครั้งที่สิบนะครับในชีวิตการเล่นของตัว Paul george เองแล้วก็ถือว่าเป็นครั้งที่สองในยูนิฟอร์มของ แอล เอ Clippers ครับต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งสองคนด้วยนะครับผลงานยอดเยี่ยมจริงๆ
อืม และนี่คือการ recap เกมค่ะ แล้วก็ข่าวข่าวเคลื่อนไหวในขณะนี้ค่ะ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราค่ะ กด subscribe กดติดตามมุ่งหน้าสู่แสน sub ค่ะ เพราะ เอ็น บี เอ คือจีนของพวกเรา ยี่สิบสาม Mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
เดินทางขึ้นเหนือผ่านจังหวัดนครสวรรค์แวะพักกายพักใจในบรรยากาศสปอร์ตคาเฟ่ค่ะ ทานอาหารอร่อยๆนะคะเครื่องดื่มรสเด็ดได้ที่ร้านของพวกเราสองคนค่ะ ลิงก์ใน Google Map แปะอยู่ที่ description ด้านล่างเลยค่ะ แล้วเจอกันนะคะ